มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ภาคนี้ได้อีกแล้วนะคะ ถูกรางวัลที่ 1 รวมไป 18 ล้านบาท ยินดีกับคุณโดโด้คุณหมี ถูกรางวัลที่ 1 รวมแล้ว 18 ล้านบาทค่ะ ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการประกาศรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2568 นะคะ โดยผลการออกรางวัลมีดังต่อไปนี้ค่ะ รางวัลที่ 1 รางวัลละ 6 ล้านบาท เลขที่ออกก็คือ 811852 รางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 มี 2 รางวัล รางวัลละ 100,000 บาทนะคะ เลขที่ออกก็คือ 811851 และ 811853 ค่ะ ล่าสุดเพจ Facebook ลอตเตอรี่พัดได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 นะคะ ซึ่งมีเศรษฐีใหม่กับลอตเตอรี่พัด2ท่าน ขอแสดงความยินดีกับคุณโดโดถูกรางวัลที่ 1จำนวน 2 ใบ คุณหมีถูกรางวัลที่ 1จำนวน 1 ใบ รวมทั้งสิ้น 3 ใบ 18 ล้านบาทครับ ขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่ด้วยครับ ทางทีมงานเองขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่ด้วยนะคะ หลังจากที่โพสต์ภาพออกไปแล้ว และมีข้อความดังกล่าว ต่างก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ